เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ออมเล็ตอย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ
เอามือนี้
วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะ แล้วก็ ทำมาม่าที่จริงใจของลูกนะคะ ที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ท โหยหา
ใส่เครื่องปรุงไว้ลูก
แล้วก็เราก็จะมีผักด้วยออมเล็ตไม่กินผักนะ
ออมเล็ตใส่น้ำเพิ่มหน่อย
แต่แม่อูก็จะมีพวกหมูสไลด์3ชั้น แล้วก็ ลูกชิ้น
นี่คืออะไรอะคะ
อันนี้เต้าหู้ หนูไม่กินกันหรอก
ไม่อยาก
ออมเล็ตพอยังพอเอ็มบอกยัง
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่น้ำเข้าไป แล้วไม่ดูเอียงๆป่ะหรือไม่เอียง
เอียงน้ำมันไม่เท่ากัน
ไม่โต๊ะเธออะเอียง
เหรอ
ใช่
ระวังระวังโต๊ะอันตราย
ไม่พื้นมันไม่เท่ากัน
เออพื้นไม่เท่ากันต่างระดับ
เหรอโอ้โหมันอันตรายนะเนี่ย
ไม่ลูกห้ามชนอย่าเอาเข่ามาชนนะ ไม่งั้นพ่อเอ็มนะลวกนะ บอกไว้ก่อนเลย
อันตรายมันอันตราย
อ่ะ พ่อเอ็มเอาอะไรมั่งน้ำซุปดูแบบว่าจืดๆไปนะ
เดี๋ยวลอง
พ่อเอ็มคนดิ
พ่อเอ็ม
รอให้น้ำเดือดก่อน
พ่อเอ็มทำไมไม่คน
ไม่มันต้องใส่นี้ลงไป
ยังไม่ใส่นะ เพราะว่าน้องกินไม่ได้ โอเคไหม
ไปแล้ว
ออมเล็ตก็ใส่โรยของลูกไปแล้วกันเนาะ
ไฟแรงมาก
ทำไมไม่ต้องรอ
พ่อเอ็มเดี๋ยวขอช้อนหน่อยได้ไหมแต่แม่อูจะตัก
ขอช้อน
พวกผักอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เข้าไป
อันเห็ดเยอะๆเลย
เอาเลยจะเอา
เพราะว่าเห็ดที่เด็กชอบมาก
ก็มันรอไฟไม่ได้หรอร้อน
อืม
พี่เอ็มเห็ดเอาไปนะโอเค
ร้อนเหรอ อืม
พัดลมนิดนึง
เป็นไงเฌอเบ็ท
ใครช้อน
เดี๋ยวเฌอเบ็ทอย่าพึ่งค่ะ มันกินไม่ได้
อะไรครับแม่อู
แล้วก็ใส่
อืม อร่อยอ่ะออมเล็ตลองชิมไหม ออมเล็ตลองชิม
ครบเซ็ต
อ่ะ
ใจ
ออมเล็ตลองชิมค่ะ
อร่อยมาก
ออมเล็ตอย่าชนโต๊ะนะลูกขอร้อง
ขอร้องมันอร่อยมาก
ร้อนปะ
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนบอกแล้ว
อืม
ขอ
อร่อยไหม
เอ้ยหนู
เฌอเบ็ทอย่าทำแบบนี้ลูก
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะเดี๋ยวใส่
ขอตัก
เอ้ยไม่ค่ะหนูทำไม่ได้
ใส่เห็ดด้วย
อ่ะแจกช้อนส้อมจ้า
ออมเฌอเบ็ทอยากได้ผักอะไรคะ
ครบ ทุก ใจ
อยากได้เห็ด
อันนี้เอาไหมไม่เอาแล้วเหรอ
เอา
เอาปลาไม่เอาในห้องเรา
อันนี้หน่อยหนึ่งเนาะ
เอาไปของจริงมาแล้วนะ
พ่อเอ็มต้องมีที่คีบให้หน่อยนะเนี่ย
โอ้โห ทุกคน
เฌอเบ็ทอยากกินแล้ว เฌอเบ็ทเอา3ชั้นหรือว่าหมูสไลด์
หมูสไลด์
นี่หมูสไลด์
อร่อยไหมหมูสไลด์อ่ะ
เนี่ยแล้ว
ต้องลองชิมก่อนแต่แม่อูว่ามันดีนะ
เอาหมูสามชั้น
อ่ะ
เอาหมูสามชั้นค่ะแม่อู
โอเครอแป๊บนึงนะ
มาเชือกมันหลุดอ่ะ
ไม่หลุดค่ะลูก
เอา แกะ
เดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทชิมก่อนนะพ่อเอ็ม โอเคไหมออมเล็ต
มาโอน้ำแข็งละลาย
อีไอ
แล้ว
โอ
รอพ่อเอ็มแป๊บนึงค่ะ
ชอบ
พ่อเอ็มทำให้น้องเฌอเบ็ทหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่อูใส่
ใส่ไข่ไหม
นิดหน่อยนะคะอุ้ย อะไรอะอะไรตกลงมา
มาแมลงว่ะ
ไม่รู้อ่ะพ่อเอ็ม
เฮีย เฮียโ
ออมเล็ตอย่าชนนะลูก
ลูกเอาส้มมาลูกมาแต่
อ่ะ
ให้น้องชีวิตบ้างสิ
ที่ไปจะเอาส้มหรือจะเขียว
เดี๋ยวแม่อูจะทำให้น้องเฌอเบ็ทก่อน
เอาส้มกับ
ช้อนส้อมพอ
นะทุกคน
ช้อนอะ
นี่เรามีช้อนส้อมด้วยนะไม่รู้
เอาช้อนกับส้มค่ะ
กันด้วย
ขอบคุณค่ะ
เสียงดังได้ไหมคะ
ได้
อื่นเขารำคาญนะลูก
เอาเลยมั้ง เอาเลยมั้ง
ตรงเราอะดังสุด
เฌอเบ็ทอะเสียงดังมาก
ให้เอ็มล้างยัง
จะเอาน้ำซุป
ล้างแล้วค่ะแม่อูล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ลองดูที่ทำได้
กินข้าว
ภาพอะไรอ่ะ
น้ำ
เด็ดน้ำซุปอร่อยนะ
เดี๋ยวให้พ่อเอ็มตักให้
ไม่มีถ้วยยัง
นี่อ่ะ
เอาไม่มีพอนะ
ลูกหิวแล้วนะ น้องเฌอเบ็ทเขามีช้อนแล้วค่ะอันนี้ของน้องเฌอเบ็ทตักให้หน่อย
จะเอาอะไรน้ำซุปเหรอ
น้ำซุปหมู
ไม่เอาเยอะ
บรรยากาศ
ช้าๆลง
น้ำซุป
เด็กก็หิวแล้วนะออมเล็ตอย่าพึ่งนะลูก รอพ่อเอ็ม
แม่อูค่ะ
มาส่องให้หน่อยได้ไหม
แม่อูน้ำซุปหมูหายเหรอ
ออมเล็ตใจเย็นลูกเดี๋ยวแม่อูจะตักให้น้องเฌอเบ็ทชิมก่อนนะ
แต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้อะ
เวลาอยู่
ช้างคนหนูมันหาย
ที่อื่นห้ามทักอะไรเข้าใจไหมลูก รอก่อนรอก่อนค่ะ เฌอเบ็ทเอาเห็ดเขาชอบกินเห็ด
เอาอันนี้ด้วยอันมือมัวเสียมพูอ่ะ
ได้เลยเอาเห็ดไหมเนี่ย
ไม่เอาอันนี้
ทำไมอ่ะเอานี่ไหมชีส
เอาไปขอ มันม้วนสีชมพูหน่อย
ไม่ หนูจะเอามวนมัวเสียมพู
ลองกิน
มันม้วนสีชมพูครับ
หนูขอมวนมัวเสียมพู
รอใจเย็นถอยหลังไปค่ะ
ลูกก็จะเอาเนื้อหมูเนื้อ หมู
หนูก็จะเอาด้วย
ใจเย็นๆนะ
หมูสามชั้นสาม
โอ้หอมแล้วอ่ะ
หนูเอาทุกอย่างแต่เอาวาเฟิร์ส
ชั้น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 
เฮ้ย
ไม่มาแมลง
อย่าชนนะเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทนั่งดีๆลูก
มา
นี่ของเฌอเบ็ท
ไม่ต้องพี
อ่ะออมเล็ตเอาอีกไหมคะ
่
เอาใส่ไปทีเดียวเลยนะ ใส่ทีเดียว
พี่ไม่เอา
เอาหมูไหม
แม่อุ้มให้แม่อุ้มให้หนูด้วยไม่ยอมไม่นะ
ใส่เลยลูกเดี๋ยวมาจะทำหมูให้ลูกกินนะ
ว้าวรักมามากที่สุดเลย
ถ้าเขาไม่ให้เขาก็ไม่
เชื่อแล้ว ก็ไม่รัก ใช่ป่ะออมเล็ต เออเห็นไหม พี่ยังรู้เลยมาลวกหมูให้ออมเล็ตนะ
มันไม่รู้ให้หนูเหรอ
เอาหนูเอาด้วยเหรอ
แล้วน้ำเหรอคะ
น้ำอะไรคะ
น้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำประสิ
ออมเล็ตอย่าให้กระเด็นค่ะลูก ออมเล็ตใส่ทั้งห่อเลยเหรอลูก
ไม่ใส่ทั้งหมดเลยไม่หมด
โอ้โหดูออมเล็ตกินเผ็ดมากเลยนะทุกคนดู
ไม่หมดไม่เอา
คืนนี้ปวดท้องนะไปหาหมอไม่ได้นะไม่ใส่หมดค่ะ
ใส่หมดเลย
ไม่ใส่ไม่เอา ออมเล็ตค่ะ
กินเด็กกว่า อร่อย
เหรอ เพื่อนบอกอร่อย อันนี้ลูกกินแล้วเดี๋ยวแม่จะกินมั่ง
แม่เอานะพี่แล้ว
โอเค ขอตัวให้
ให้พ่อกินด้วย
ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปกินก่อนนะคะภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกได้กินมาม่าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ อร่อย นี่ของเฌอเบ็ท ออมเล็ตมาใส่หมูให้แล้วนะไหนของออมเล็ตขอดูชามหน่อย เผ็ด
มันไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ด
เผ็ดดีกว่าเนี่ย
ไม่
โอ้ออมเล็ตอยากกินเผ็ดมากเรามาที่อื่นลูก
นี่ไม่เผ็ด
โอเคบ๊ายบายค่ะ